เอาละครับผมโอเคว่าเราไปเล่น elite mode กันต่อ โอเค ครั้งนี้เราก็จะ ลงโอเค แปดสิบแปด wave เองเนาะ แปดสิบเก้าได้ห้าพัน gem ขึ้น งั้นเราก็จะไปลง elite mode หรือโหมดไม่มีวันสิ้นสุดคนนี้มีตัวดีๆเราก็นายมากับเราเดี๋ยวนี้เข้ามา ดีมาก โอเค เราก็จะวางซานต้าทีวีก่อน แล้วก็รอเงิน เพื่อโหลดเร็วๆ นายชื่อว่าอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก นายน่าจะรอโหลดอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตายกันแน่ ถ้าเกิดนายยังโหลดไม่เสร็จ นายจะต้องโหลดเสร็จๆเร็วๆ เน็ตน้ำมันกาก โอเค ตอนนี้หนึ่งเลือดมันหนึ่งร้อยสอง เราก็ชิวๆไปก่อน โอเค เพื่อนมาแล้ว โอเค ก็ให้เพื่อนวางตัวก่อนเลย เราก็รอเงิน โอเค กด skip และอัปเกรดซานต้า ดูซิว่า โอเค นายต้องช่วยเรา Help me please โอเค ตอนนี้เราวางเลเซอร์ได้แล้ว จัดการมาเลยลูกเบ๊ เพื่อนว่ามันหลุดไปสองตัวช่างมันเถอะ มันไม่ได้กินเลือดฐานมากหรอก โอเค มาอีกเยอะเลย โอเค ตอนนี้ก็น่าจะชิวๆ เราก็จะต้องรอเงิน โอเค อันนี้ใช้สามร้อย skip ไปสามร้อยพอดี อัปเกรด ต่อไปใช้เจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้ damage สองร้อยวงยี่สิบสอง cooldown ศูนย์จุดสี่วิ รอเงินต่อไปซานต้าทีวีเลเวลสองมีความเกี่ยวหัว เฮ้ย เพื่อนวางเลเซอร์ cameraman ค่ะ โอเค เราก็จะรอ เฮ้ย เพื่อนเดินช้า เดินบ้าง กด skip เลย โอเค โอเค หน้า ดูหน้าเพื่อน โอเค วิ่งไปเลย ลดเสียงนิดนึง โอเค เพิ่มเสียงเลย อัปเกรดไป อัปเกรด โอเค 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 อัปเกรด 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 เราก็จะลองกันต่อไปเรื่อยๆ โอเค รอเงินต่อไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าอะไร ฟังไม่รู้เรื่อง The I wait โอเค ปีนเลย ปีน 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 น่ากลัว สูงว่ะ กระโดด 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 โอเค เสร็จขึ้นแล้ว เราไปตรงนี้ไปแล้วแล้ว โอเค ไม่ได้เลย โอเค แล้วก็ลองกันต่อไปเรื่อยๆ โอเค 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 ลายกระสุนอะไรมาแล้ว มันก็สู้ไม่อยู่หรอก โอเค อย่าหลุดหรอกเว้ย นี่เนี่ย โอเค เกรดไป โอเค ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้ตัวในการใช้หนวดในการพันตัวเหยื่อ อัปเกรด โอเค เรากลับมาแล้ววางฟอร์ดีเจไปเลย โอ้เขาเพิ่มทำให้มีความใสในวงขึ้น ก็ใช้ ห้าร้อย อัปเกรดนะครับ โอเค minigun toilet มาแล้ว มันจะต้อง stun เราอย่างแน่นอน stun เลย ไม่กลัวเว้ยอ้าวไม่ stun อีก จัดการมาเลยลูกเบ้นี่เนี่ย ตาย โอเค ฟอร์ดีเจเลเวลสองแล้ว ใช้หนึ่งพัน ฟอร์ดีเจ โอเค รอเงินของเพื่อนต่อไป โอ้ เพื่อนมี jetpack Cameraman ด้วยเหรอ เราก็ไม่ได้ทันสังเกตตอนแรก โอเค โอ้ Dual Claw มาสี่ตัว แต่ก็มันทนา โอ้ มัน stun ฟอร์ดีเจผม โอ้ย โอเค อันนี้ก็สองพัน เก็บอีกพันหนึ่งก็ได้แล้ว โอเค ก็อันนี้ใช้ห้าร้อยของเพื่อน damage ตั้งพันห้า แรงมากเลย แรงกว่าของเราอีก ฟอร์ดีเจใช้หนึ่งพันห้าร้อยก็ รอไปก็ได้วะ เราก็จะต้องรอ โอเค งั้นเอาเกตเลเซอร์ก่อน max แล้วตอนนี้ damage พันห้าวงสามสิบหกศูนย์จุดสองวินาที วู้ ตัวโคตรดีเลยตัวเริ่มเกม โคตรดี ในนี้อยู่ออนคอมาเยอะมากว่าไม่ stun แล้วนะ โอเค การ์ดเซต toilet มา jetpack ของเพื่อนเป็นเลเวลสามของเราเลเวลห้าแล้ว max แล้ว โอเค อัปเกรดฟอร์ดีเจได้หรือยังยัง โอเครอเงินอัปเกรดฟอร์ดีเจเลยละกัน ก็อัปเกรดโอเคได้ได้ไม่เจ็ดร้อยห้าสิบวงสามสิบห้าคูณศูนย์จุดสามวินาที ตอนนี้มีการ toilet ก็มากันเยอะมากเกินไป เราเอาไม่อยู่แล้ว โอเค รอก็ได้ กด skip ไป มีเงินพันสองแล้ว โอเครัดการ์ด toilet มาสองตัว และการ์ด toilet มาอีก กี่ตัวก็ไม่รู้ แต่มาเป็นจำนวนมาก มหาศาล โอเค รอเงินต่อไปเรื่อยๆ เอาเงินมา โอเค อัปเกรดไป เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน เราไม่ได้เล่นกับ เอฟ สี่ เลย ก็ยังไงว่างๆก็จะ add ไปนะครับ เราก็รอ minigun toilet มาเยอะมากหวังว่าจะไม่ stun นะ ฟอร์ดีเจต้องโดน stun แน่ ไม่โดนว่ะ ดีลงดีจัดเลย มีสองพันหกร้อย เราก็รอเงินต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็จะเดินเล่นก่อนโครงกระดูกยักษ์โง่โอเค Demon Claw มาเยอะกันมาก โอเค อัปเกรดซานต้าหนึ่งพันโอเค ทางนี้ให้เงินหนึ่งพันห้าร้อยอัปเกรดไป ทางนี้ตอนนี้เงินพันหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ๋อมีแฟน toilet มาเต็มเลย แล้ว Jetpack Cameraman ของเพื่อนก็มาเยอะมากแล้วร้าน Laser Cameraman ของเพื่อนก็อัพ max แล้วด้วย โอเค Mutant สองจุดศูนย์มาแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ wave ที่สิบตอนนี้ก็พากไปแล้วแปดโอเค wave ที่เอ็ดแล้วหวังว่าจะไม่หลุดนะ หรือว่าอาจจะหลุด มันหลุดไปแล้ว no อย่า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 หลุด อย่าหลุดนะ no อะไรยังมี Laser Cameraman คาของเพื่อนอีก และ Jetpack ที่ damage สี่พันหลุดไปก็ไม่เป็นไรหรอกแถมฟิสิกส์ก็ดีด้วยยืนบนน้ำได้ Dual Blade มาสองตัว แต่มันก็ยังไม่ stun เราเลย โอเค ตอนนี้ wave ยี่สิบสองแล้วเรื่องเงินมาพันห้าเรามีสองพันหกร้อยเราก็ไม่รู้จะวางอะไรเพิ่มดี แต่ elite mode แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด ก็เหมือน Infinity แหละ โอเค ตายซะ Mutant โอเค โอเค Jetpack Police Toilet มา ซึ่งเราก็ไม่กลัวเอาไปสี่พันแปดว่าวางลาดเอ้ย วางเลเซอร์เพิ่มดีกว่าอัพ max แล้ว โอเค ตอนนี้ก็ damage พันห้าพันห้าสองตัวก็สามพันยิงยิงรวมกันก็สามพันซึ่งมันแรงมากเลยเป็นแรงแรงเออไประเบิดมาปุ้ม โอ้กันได้อีก โอ้หลับแล้วหนึ่งตัว Parasite Toilet มาอีกหนึ่งสองตัว อย่าอย่า Parasite นะ โอ้มันไปแล้วหนึ่งโอ้มันไปแล้วสอง Parasite แล้วสองตัวอย่านะเฟ้ยอย่าขอร้องอย่า อย่า stun เลย โอเคยิง โอเคมันหลุดไปแล้ว no อย่าหลุดโอ้ไม่เราเอามาอยู่แล้วเพื่อน โอเคตอนนี้ก็ wave ยี่สิบสี่แล้วก็มีเงินสามพันแล้วก็วางเอวก่อน เพื่อป้องกันแนวหน้า โอเค ตอนนี้ก็เหลืออีกขั้นหนึ่งก็อัพ max แล้ว ตอนนี้เราก็จะรอเงินต่อไปเรื่อยๆ และความสุขก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะ Mutant Toilet มันมาเยอะเกินไปงอยเราก็ต้องรอเงินต่อไปเรื่อยๆก็ skip เลย โอเคมีเงินสองยี่สิบมันมีเงินหนึ่งพันเลยเองเราก็รออีกหลาย wave เลยเพราะมี Infinity โอเคจัดการบอสเลย เราก็รอเงิน เพราะอันนี้ก็เวล wave เยอะแหละ โอเค กด skip ไปเงินสามพันไปสามพันสี่มันบอกว่า don't skip wave โอเค ได้เลย โอเค bro อืม วันเบลดบุก อืม มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก โอเค เรามีห้าพันเก้าอัปเกรดพลาใต้แม็กตอนนี้ให้เงินสองพันแล้ว ให้อย่างเยอะ ของโคตรเด wave ยี่สิบเจ็ดแล้วของ โอ้ damage หนึ่งหมื่นเลยเหรอ วงสี่สิบห้าคนละหนึ่งวิ ตื้อดึงตึงตึงตื้อดึงดึงตึง โอเค เอลก็ max แล้วนะ ก็ damage พันห้าก็แรงใช้ได้ แต่มาหลุดไปเต็มเลย เฮ้ยอย่าหลุด สิ โอเค เอาไม่อยู่แล้วมั้ง อัปเกรดใน max เลยแล้วกัน เอาอยู่ใช่ไหม หรือเปล่า ยิง ยิง จัดการมัน อย่าให้มันเข้าไปเอาบัตรคักพวกเข็มได้ อย่าให้มันเอาบัตรคักคนอื่นเลย เอาบัตรคัก เออ โอเคไม่พูดดีกว่าเพราะมันมาเยอะเกินไป ดีว่าเอาเงินมา มาเยอะเกินไปแล้วว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วสแปมเสกแน่เลย wave ยี่สิบเก้าแล้ว เออเราตายที่ wave สามสิบตลอดเลยวันนี้ก็ wave ยี่สิบเก้าออกมาพายออกมาเออเพื่อนวานเมนิตโอ้ดี จัดการมันเลยโอ้ หลับอีกแล้วใจเย็นอย่าเพิ่งหลับ Don't sleeping วาง วัวเลย วาง มึบ เอาเกตตึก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  ว้าไม่รอดละ พาราไซอีก ขยันพาราไซจังเนาะ ก็ wave ยี่สิบเก้าเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย เงินคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้ง่วงมากเลย แทบจะไม่ได้นอนนั่งตัดคลิปกันทั้งคืน โอเคฝั่งเอลโอเคมันหลับ งั้นคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยขอบคุณครับ กัวเต อืมลาไปก่อนไอ้พวกเกเรทั้งหลายอ้ออะไร